ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ Map Evade นะครับ ในที่สุด Map Evade ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอัปเดตใน patch นี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน 1.0.8 นะครับ ซึ่งอัปเดตใน patch นี้จะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับ คือมีอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเพิ่มเข้ามาในอัปเดตครั้งนี้เยอะมากเลยนะครับ คลิปในวันนี้เราจะไม่ได้มาสรุปอัปเดตแต่อย่างใดนะ แต่ว่าเราจะมารีวิว Usable อันใหม่นะครับ โดย Usable อันนี้นะครับ มีชื่อว่า Teleporter นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมการรีวิวกันนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 3,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะ โอเค งั้นเราไปรับชมการรีวิวครั้งนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็เอา teleport เข้ามาเลยนะ โอเค ก็นะ teleport เนี่ย คือ 1 เครื่องเนี่ยมันจะราคาประมาณ 140 บาทนะครับ ต่อเครื่องนะ โอเค เราก็กดสร้างตรงนี้เลยนะ ใช้เวลาสร้างแป๊บหนึ่ง โอเค สร้างเสร็จละ ถ้าเกิดเราสร้าง 1 เครื่องเนี่ย มันจะใช้การไม่ได้นะ มันยังใช้การไม่ได้ เราต้องไปวางอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะครับ ก็วางใกล้ๆกันเลย เพราะเราก็แค่รีวิวนะครับ โอเค นี่เลย ถ้าเกิดมันมีชื่อเราเด้งแบบนี้แปลว่า teleport ใช้การได้แล้วนะครับ ก็กดวาร์ปเลย นี่ใช้การได้แล้วนะครับ คือ 1 เครื่องเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 90 วินะครับสำหรับ teleporter นะ โดยข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัว teleport นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคนอื่นหรือว่าเพื่อนเรานะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัว teleport ของตัวเราได้ หรือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะสำหรับ Teleporter โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่อง teleport นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ โอเค ก็ก่อนจากกันไปนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ